เอามาดูเรื่องของคนร้ายจารกรรมวัตถุโบราณนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพระมหาพิชัยมงกุฎจำลองนะครับซึ่งเป็นของไทยเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะครับล่าสุดพบว่ามีของหายไปถึง
ค่ะ
20 ชิ้น เป็นเครื่องราชบรรณาการของไทย 5-6 ชิ้นครับ ความคืบหน้าล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายวีระโรจน์พจน์รัตน์เปิดเผยกับทีมข่าวนิวทีวีของเรานะครับว่าหลังทางเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีสได้โทรศัพท์มาแจ้งเมื่อช่วงกลางดึกนะครับว่าประธานพิพิธภัณฑ์พระราชวังฟงแตงโบได้เปิดเผยถึงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโจรกรรมในครั้งนี้พบว่าวัตถุโบราณที่หายไปทั้งหมดถึง 20 ชิ้นด้วยกัน นอกจากพระมหาพิชัยมงกุฎจำลองแล้วนะครับก็ยังมีเครื่องมงคลราชบรรณาการสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ถวายแด่จักรพรรดินโปเลียนที่ 3 ตั้งแต่พุทธศักราช 2404 อีกจำนวน 4-5 ชิ้นที่หายไป อย่างเช่นมีดดาบนะครับแล้วก็เครื่องถ้วยชาม แล้วก็จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในพิพิธภัณฑ์นะครับก็พบว่าคนร้ายมีเพียง 2 คนเท่านั้น โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมของฝรั่งเศสนะครับก็ได้เร่งประสานไปยังตำรวจสากลนะครับให้ร่วมทำคดี แล้วก็ติดตามวัตถุล้ำค่าเหล่านี้นะครับไม่ให้ออกนอกประเทศฝรั่งเศสครับ